สวัสดีครับกับผมเฮสเกมเมอร์นะฮะนี่เราจะมาแนะนำการทำฟาร์มกันนะครับ อันนี้คือฟาร์มที่ผมทำขึ้นมาเองแล้วผมว่าผมจะทำต่อไปเรื่อยๆด้วยนะถ้าเรามองจาก minimap เนี่ยมันจะมีอยู่10แปลงผมจะทำแบบ ยาวๆเลยนี่ที่ผมทำนี่คือผมอยากให้มันสวยงามเท่านั้นเองนะ โอเคเราจะมาดูกัน ผมขุดน้ำแบบนี้เพื่อที่เราจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรเติมน้ำได้ตลอดเวลา ก็บอกน้ำมา อันนี้เราจะมาแนะนำก็คือเป็นแบบฟาร์มอัตโนมัตินะ โอเคนี้ใช่ไหมแล้วก็ปลูก ในเวลาเราเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะได้ผลนี้ด้วยนะ นี่ โอกาสเก็บเกี่ยวเพิ่ม 10% อันนี้เราก็เก็บไปแบบ มันจะได้เฉพาะแค่ตอนเก็บเกี่ยวเท่านั้นนะแต่มันจะขึ้นไวมากเพราะว่าถ้าเราทำเยอะๆแล้วเราก็มาอัพเนี่ย damage critical ได้แล้วก็ โอกาส 5% สามารถตีบอสติดพิษแล้วก็ฟื้นการเพิ่มเลือดของบอสได้ด้วย มันจะขึ้นไวมากผมจะลองเก็บดูสัก4แปลงแล้วมันจะได้แค่ไหน ดู กดไปก่อน เดี๋ยวจะมาอธิบายวิธีการทำอัตโนมัติให้ดูว่ามันทำยังไง อันนี้เราเก็บมือไปก่อน เวลาเราเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะได้เมล็ดมันมาด้วยนะ โอเค โอเค เราได้เมล็ดมาถ้าเราปลูกอ่ะเราจะไม่ได้ EXP นะเว้ยเราจะได้แค่ตอนเก็บเกี่ยวเมื่อกี้เห็นปะเมื่อกี้มันน่าจะแบบอยู่ตรงนี้ปะพอเราเก็บเสร็จมันก็ขึ้นมา เดี๋ยวเราก็เก็บให้แม่งครบทุกแปลงแต่เราทำประมาณ6แปลงก็พอนะฮะเอาจริงๆเพราะว่าถ้าเราจะทำวนมันไม่ได้ อันนี้ก็คือแปลงของผมเราสามารถนั่งรถไฟฟ้าดูได้ด้วยรถไฟฟ้าวะ นี่ดู พยายามขุดให้เป็นน้ำเพื่อความสวยงามเห็นไหมถ้ามันมีสัก100แปลงมันจะสวยขนาดไหนคิดดู โอเค แล้วขั้นตอนต่อไปนะวิธีทำให้มันแบบว่าเป็นอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเรารอเก็บผลประโยชน์อย่างเดียวก็คือ นี่ทำวิธีนี้ทำให้ดู ดูตัวนี้ แล้วเราก็ พี่นวล
อืม
พี่ขึ้นมาข้างบนเลยมาตรงแปลงผัก
ขอล็อกนี้ก่อน
โอเคพี่
ถ่ายรูปแน่ๆเลย
มีแบบมี
สู้พลอย
และนี่แหละครับคือเครื่องที่ทำฟาร์มอัตโนมัติของผม
เพื่อนยังไงล่ะ โคตรเหี้ย
เราใช้เขาปลูกเราใช้เขารดน้ำต้นไม้ เราใช้เขาเก็บเกี่ยวได้ด้วยนะเครื่องเนี้ยที่ผมแบบทำขึ้นมา
เครื่อง
นี่ทุกคนที่ผมอยาก
พี่แกล้งพี่น้ำมนต์ทำไมอะ
จะแนะนำก็คือเนี่ยวิธีทำอัตโนมัติมันง่ายๆอย่างนี้เลยฮะไม่เหนื่อยด้วยเห็นไหม สบายสบาย
โอ้ยปิง
หมายถึงเกมไหนวะพี่หรือหมายถึงพี่ชา
โอเค
ช้างไง
วิธีการทำฟาร์มอัตโนมัติก็ประมาณนี้นะครับโอเคทุกคนเจอกันไปฮะ